สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพนภัสจันศรีชื่อเล่นชื่อน้องจันเจ้า อยู่ชั้นป หนึ่ง ค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงสุภพรเทียบสม ชื่อเล่นชื่อน้องปอยค่ะ อยู่ชั้นป หนึ่ง ค่ะ พวกเราอยู่โรงเรียนบ้านหนองคูขาดค่ะ
วันนี้พวกเราทั้งสองคน
จะพาเพื่อนๆมาเยี่ยมชมโรงเรียนของพวกเราค่ะ
ตามมาเลยค่ะ โรงเรียนของพวกเรา
เป็นโรงเรียนปลอดขยะค่ะ
เพราะเด็กๆทุกคน
ช่วยกันทำความสะอาดทุกวันเลยค่ะ โรงเรียนบ้านหนองคูขาด
อยู่ที่อำเภอบารบือ จังหวัดมหาสารคามค่ะ
โรงเรียนของเรามีทั้งน้องอนุบาล พี่ประถม และพี่มัธยมค่ะ
มีนักเรียนทั้งหมด สองร้อยสาม คนค่ะ
โรงเรียนของเรามีนโยบาย
เสริมสร้างจิตสำนึก
และให้ความรู้ในการลดปริมาณขยะ
การแยกขยะ
และการนำขยะไปใช้ประโยชน์
รวมถึงการใช้
ภูมิปัญญาท้องถิ่น
ในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง
มีการจัดประชุมคณะคุณครู
ผู้นำชุมชน
และหน่วยงานต่างๆ
ในการร่วมมือกัน
กำจัดขยะในโรงเรียน จัดอบรมแกนนำนักเรียน ร่วมกับผู้นำชุมชน และมาขยายผลให้กับน้องๆในโรงเรียนค่ะ ทุกเช้าก่อนเข้าแถวเคารพธงชาติ พวกเราทุกคนจะช่วยกันทำความสะอาด เก็บขยะในโรงเรียน ตามเขตรับผิดชอบค่ะ คุณครูยังสอนพวกเราประดิษฐ์สิ่งต่างๆ จากถุงนมและถุงพลาสติกที่ไม่ใช้แล้วค่ะ
น้องๆอนุบาลน่ารักมากเลยค่ะ ใช้แก้วที่นำมาจากบ้าน ในการดื่มน้ำ ลดการใช้แก้วพลาสติกแบบใช้แล้วทิ้งค่ะ น้องๆและพี่ๆทุกคนช่วยกันแยกขยะก่อนทิ้ง ทิ้งขยะในถังทุกครั้ง มีธนาคารขยะ รับซื้อขยะไปขายค่ะ
เศษอาหารแบบนี้เราไม่ทิ้งนะคะ
เอาไปทำปุ๋ยได้ค่ะ ใบไม้มีประโยชน์
เอาไปทำปุ๋ยกันค่ะ
พี่ๆจะนำใบไม้ในโรงเรียนและเศษผักเศษอาหารจากโรงอาหารไปทำปุ๋ยกันค่ะ ถุงผ้าขาวม้าลดโลกร้อน
พี่ๆของพวกหนูทำเองเลยนะคะ
สวยไหมคะ
ครูอ้อนครูจิตอาสาใจดีมาสอนพวกเราทำกระเป๋าผ้าขาวม้าลดโลกร้อนทำให้เราไม่ต้องใช้ถุงพลาสติกเลยค่ะ
แม่ผ้าขาวม้าพี่ๆของหนูก็ทำเองเลยนะคะ
ใช้แล้วไม่ต้องทิ้ง
ซักแล้วเอามาใช้ใหม่ค่ะแต่ก่อนพวกเราต้องทิ้งแมสที่ใช้แล้วทุกวันตั้งแต่พี่ๆหัดทำแมสผ้าขาวม้าเราก็มีแมสใส่แบบไม่ต้องทิ้งอีกแล้วค่ะ
สำหรับวันนี้
พวกเราทั้งสองคน
ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย